จุดแรกก่อนขึ้นรถไฟฟ้าเราก็แวะซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ แล้วก็ผ่านตู้สแกน แล้วก็เดินขึ้นไป ที่สถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงสถานีด้านบน รอรถไฟฟ้ามานะครับ เราก็จะกลับรามอินทรากันนะครับ วันนี้คนน้อยนะครับ สถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ แล้วก็เส้นทาง อัตราค่าโดยสารนะครับ แต่ละเส้นทาง แล้วก็ถือการ์ดไว้ รอรถไฟมานะครับ รถไฟมาแล้ว เราก็เตรียมมุ่งหน้ากลับบ้านกันนะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในรถไฟกันนะครับ อันนี้แฟชั่นไอแลนด์นะครับ
สถานีต่อไป รามอินทรากม9 Next station รามอินทรากม9 ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women, or women wearing pregnancy tags, monks, the elderly, disabled, or other passengers in more need. Thank you.
เราก็จะถึงสถานีรามอินทราแล้วนะครับ เราก็ลงรถ มาแล้วก็มองไปด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเจอลิฟต์ แล้วก็ลงลิฟต์นะครับ ลิฟต์เปิดมา แล้วก็เอาบัตรสอดนะครับ ก็จะเดินออก สอดไปที่ตู้นะครับ ก็จะเดินออกไป จากสถานีนะครับ